ครับผมสวัสดีครับ ก็เช่นเคยเนาะเราพบกันในป่าอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาหาเห็ดอีกแล้วเนาะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมก็สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ก็ผม Airr backpacker นะครับเป็น คนทำคลิปเนาะคนทำคลิปเกี่ยวกับการหาอยู่หากินตามฤดูกาลนะผมมาวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เข้ามาหาเห็ดเนาะนี่เจอดอกแรกแล้วครับ เป็น เห็ดละโงกเหลืองนะผม ดอกเล็กนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาประมาณ 9:30นะผม นี่แล้วก็มีเห็ด2-3ดอกเนาะสีเหลืองๆนี่เป็นเห็ดผึ้งขมิ้นนะครับที่ผมเก็บมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเปิดกล้องเนาะ ไป วันนี้ก็ลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะเมื่อวานนี้ก็ได้ เต็มตะกร้านะผม วันนี้ลุ้นกันอีกนะครับ นี่ตรงนี้มีไข่นะครับ นี่ ละโงกเหลือง แน่ๆเลย ถูกต้องนะครับ เป็นไข่ละโงกเหลืองผมจะผ่าดูนะ ผ่าดูให้มันเห็นข้างในนะครับ นี่อันนี้มั่นใจว่าเป็นละโงกเหลืองนะเก็บไปเลยนะครับ วันนี้ด้านบนก็ผมไม่มั่นใจนะว่ามีชาวบ้านมาหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อวานนี้ไม่มีนะ ไปโอเคเดินทางต่อครับ นี่ละโงกขาวครับ นี่2ดอกขึ้นด้วยกันเลยนะ นี่สวยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นไข่นะครับนี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไข่ละโงกขาวนะ นี่ผ่าลงไปเป็น สีขาวนะครับ เก็บไปเลยนะผม ละโงกเหลืองดอกเล็กครับ นี่ตอนนี้แดดออกแล้วผม เห็นแดดในรอบหลายวันนะผมประมาณ 7-8 วันนะ แดดออกแล้วเห็ดก็จะเริ่มออกแล้วครับผม นี่วันนี้ก็เช่นเคยนะผมเข้ามาในป่าก็ ผมไม่เจอชาวบ้านเลยนะครับ ชาวบ้านน่าจะคิดว่าเห็ดยังไม่ออกนะเพราะว่ามันไม่มีแสงแดดนะครับ อันนี้เห็ดผึ้งขมนะครับผมเดี๋ยวผมดูกันนะมีกี่ดอก นี่มี3ดอกนะผม เห็ดผึ้งขมต้องเอาไปต้มก่อนนะครับถ้าไม่ต้มนี่ มันจะขมมากนะ นี่ขมแบบติดคอเหมือนบอระเพ็ดเลยครับ ไปต่อครับ นี่ละโงกเหลืองครับ นี่สวยๆเลยนะ ก็มีดอกเล็ก นี่อันนี้ละโงกขาวนะครับแต่ว่ามันบานแล้วนะ จึ๊บ ดอกบานนี่ผมก็จะหักนะผมนี่หักแยกนะ นี่เราใส่ไว้แบบนี้นะครับ ไปต่อฮะ ละโงกเหลืองดอกเล็กครับผม นี่ เล็กมากครับ จึ๊บ นี่จุดนี้มี3ดอกนะผม หมดยัง โอเคหมดแล้วครับมี3ดอกนะ ไปหาต่อครับผม ดอกนี้เห็ดผึ้งนะครับผม นี่วันนี้ไม่แก่นะ <laughs> ดอกอ่อนๆนะครับ แล้วก็อันนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นเห็ดแดงนะแต่ว่านี่ สภาพมันแตกนะครับ ก็จะไม่ได้เอานะจริงๆมันกินได้นะครับตัวนี้ จุ๊บ นี่ตรงนี้มีอีกดอกนะครับผม นี่สวยๆอยู่เลยครับ นี่หมดแล้วนะ เจอจุดละดอกนะผมมันเจอไม่เยอะนะครับนี่ด้านข้างก็เป็นลำธารนะผม ไปเดี๋ยวหาต่อนะครับ นี่เจออีกหนึ่งดอกนะครับผม ตรงนั้นนี่เป็นเห็ดละโงกนะครับแต่ว่ามันเปื่อยแล้วนะ มันน่าจะขึ้นเมื่อวานผมแล้วมัน น่าจะ หลุดลอดสายตาผมไปนะเพราะเมื่อวานจุดนี้ผมก็มาอยู่นะครับ จึ๊บ นี่อันนี้ละโงกขาวนะผม มีดอกเดียวนะครับ วันนี้นะครับเท่าที่เดินหาดูเนาะผมว่าไม่สู้เมื่อวานครับเมื่อวานนี้เจอเยอะกว่านะผม วันนี้เนี่ยเดิน มาก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ก็ผลงาน <laughs> นี่เพิ่งได้เท่านี้เองนะครับผม ก็แกงกินก็น่าจะอิ่มประมาณคนหนึ่งนะครับ เจอเห็ดผึ้งนะครับผม น่าเสียดายนะมันเจอแค่จุดละดอกเนาะนี่ เห็ดผึ้งสวยๆครับ อันนี้บางคนกินก็อาจจะรู้สึก ขมๆนิดนึงนะผมแต่มันไม่ได้ขมมากนะ นี่เห็ดผึ้งครับผม เอ๊ะแกะหรือยัง ผมดูก่อนนะครับ โอ้ ยังไม่แก่เท่าไหร่ครับ กำลังสวย เดี๋ยว ชึบอีกดอกครับ นี่ ขายาวมากนะผมเห็ดผึ้งนี่นะ ส่วนนี้ก็เอาลงฝังดินไว้เหมือนเดิมครับ นี่ละโงกเหลืองครับ ดอกเล็กมาก แล้วก็ตรงนี้นะครับ <laughs> นี่ ผมเดินผ่านไปผ่านมาหลายวันผมไม่เห็นครับนี่มันคือเห็ดผึ้งนะแต่มันเปื่อยนะครับ สีมันกลมกลืนกับ พวกใบไม้พวกอะไรเนาะ นี่บางครั้งก็มองไม่เห็นนะครับ โอ้ ผมเจอเห็ดแดง นี่ อันนี้ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่กินได้นะผมบางคนเขาจะเรียกว่าเห็ดน้ำหมากนะเพราะว่ามันเป็น สีแดงนะผม จุ๊บ วันนี้นี่เห็ดเจอน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี่ผมเจอเยอะกว่านะ วันนี้เจอไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม เอ๊ะผมเห็นละโงกครับผม นี่ละโงกขาวนะ <laughs> ทีแรกผมจะเดินผ่านนะแต่ว่าผมเห็นมัน โผล่ขึ้นมาขาวๆเนาะ นี่เดินมาดูใช่จริงๆครับ ละโงกขาวดอกใหญ่ๆเลยนะนี่ เสียดายครับเจอจุดละดอกนะไม่เจอ เป็นหมู่นะครับ โอ้ด้านล่างครับด้านล่าง นี่ครับนี่ ละโงกครับ ผมหามุมกล้องก่อนนะ <laughs> มา ลงมือเลยดีกว่า จึ๊บ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเรียงกันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปผลงานนะผม นี่ ซึ่ง มันมีละโงกเหลืองด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาละโงกขาวให้หมดก่อนนะ จึ๊บ โอ้โอเคผมไม่ถนัดเดี๋ยวผมขอวางตะกร้าก่อนนะครับ <laughs> จึ๊บนี่ดอกบานนะผม นี่ แล้วก็ตรงนี้มีไข่เห็ดนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ละโงกเหลืองนะครับผม เพราะว่าเวลาผ่ามันจะมีสีเหลืองๆนะครับข้างในนะ ชึบ แล้วก็ ยังไม่หมดนะครับ นี่มันยังมีตรงนี้อีก ผมขอดูก่อน ไข่ละโงกเหลืองนะครับ นี่ยังมีอันเล็กด้วยอันเล็กนี่ฝังไว้ก่อนนะครับ นี่ โอ้โหมันๆครับจุดนี้ นี่เห็นไหมฮะ ได้ประมาณนี้เลยนะผม นี่อันนี้ละโงกเหลืองนะครับ นี่จุดนี้2ดอกครับผม มันจะออกเหมือนสีส้มๆเลยเนาะ นี่สีสวยดีนะครับ โอ้ผมมาเจอเห็ดผึ้งครับ ไม่รู้ว่าแก่หรือยังนะผมคิดว่าน่าจะแก่แล้ว โอ้โหจริงด้วยครับ นี่ ตรงนี้เมื่อวานผมไม่ได้มาดูนะโอ้น่าเสียดายมาก แก่แล้วอ่ะเก็บไปก่อนนะผม มันเป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำไหลผ่านนะ มันน่าจะโดนน้ำเมื่อวานแหละ เมื่อวานผมขี้เกียจ <laughs> ปีนขึ้นมานะตรงนี้ก็เลยไม่ได้ขึ้นมาดูนะครับ สภาพอากาศวันนี้ก็จะ มีแดดนิดหน่อยครับผม ไม่ถึงกับแดดจัดนะสภาพแบบนี้สภาพอากาศแบบนี้ก็ ตอนบ่ายผมคิดว่าฝนน่าจะตกอีกนะครับ จุ๊บ อันนี้เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ดอกเล็ก กินได้เหมือนกันนะครับ จึ๊บ มีดอกเล็กๆด้วยนะครับดอกเล็กๆก็เอานะ นี่ เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากนะผม ส่วนดอกนั้นเนี่ยมัน โดนกิ้งกือกินแล้วนะครับผม โอเค ไปเดี๋ยวไปต่อครับผม ละโงกขาวครับขึ้นโดดเดี่ยวเลย ผมเห็นข้างหน้าดอกหนึ่งครับ นี่ โอ้ไม่ดอกหนึ่งนะมันจริงๆมันมีสองดอกผม มันหลบอยู่นะครับ นี่ แล้วก็ <laughs> มันหลบอยู่นี่นะครับ ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ นี่นะครับผม โอ้เสียดายเจอไม่เยอะครับวันนี้ก็ น่าจะได้ไม่เท่าเมื่อวานนะผมเมื่อวานผมได้เกือบเต็มนะ นี่วันนี้ก็ ตอนนี้ได้ประมาณ เกือบครึ่งนะผม <laughs> ไป ไม่มีเห็ดเลยนะผม โอ้โหดอกนี้บานนะครับ อันนี้ก็ละโงกนะ โอ้โห ละโงกครับผม นี่นะ <laughs> โอ้ใหญ่มาก นี่มันเป็นสองดอกนะครับดอกเล็กกับดอกใหญ่อยู่ด้วยกันนะ นี่ นี่ครับผม ดอกสวยๆเลยครับนี่อันนี้ดอกใหญ่มากนะ มีดอกหนึ่งครับผม ชุบ เมื่อกี้ก็ผมเจอกับชาวบ้านนะฝั่งนั้นนะครับก็ เขาเพิ่งหาเลาะลงมาจากฝั่งนั้นครับก็ไม่รู้เหลือหรือเปล่านะเห็ด ก็เดี๋ยวผมจะไปดูซ้ำนะผมดูซ้ำกับที่ชาวบ้านเขาหานะครับ ไปถ้า โชคดีก็น่าจะยังเหลือให้ผมเก็บอยู่นะผม <laughs> แต่ของชาวบ้านได้เยอะนะครับเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นก่อน เจอแต่ดอกเล็กๆนะครับ น่าจะเป็น ดอกที่มันเหลือเล็ดลอดจากสายตาชาวบ้านมานะผม ชาวบ้านเจอแค่คนเดียวนะครับ โอ้โหโหโห นี่อีกหนึ่งดอกครับผม โอ้โหน่าเสียดายมากครับ นี่ มันเน่านะ โอ้โห มันมีคนมาเห็นนะครับผม เป็นเห็ดผึ้งนะครับ นี่ครับผมเห็ดผึ้งขมิ้นนะ ก็มีตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ มันน่าจะเป็นเพราะว่ามันมีสีเหลืองครับเขาก็เลยเรียกว่าเห็ดผึ้งขมิ้นนะ นี่ครับผม เจออีกแล้วนะ แต่ว่าอันนี้คือแก่นิดนึงครับ จึ๊บ นี่แก่แล้ว ดอกแก่มันจะเป็นแบบนี้ครับเห็ดผึ้งขมิ้นนะ เห็ดผึ้งครับ นี่แก่นิดนึงนะ นี่ นี่วันนี้ได้เห็ดผึ้งหลายดอกนะครับผม นี่ผมให้ดูผลงานก่อนนะ นี่ก็ได้ประมาณนี้ครับวันนี้ อาจจะไม่ได้เยอะเท่าเมื่อวานเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าพออยู่พอกินนะผม เห็ดผึ้งแก่ครับผม <laughs> ไม่มีคนมาเห็นนะโอ้โห อ่ะเก็บไปก่อนนะครับ นี่ละโงกเหลืองสวยๆนะครับ นี่ผมจะ ไม่ได้ถ่ายตอนเดินเยอะเนาะ <laughs> ผมจะถ่ายแต่ตอนที่เจอเห็ดนะครับ นี่ โอ้โห ตอนนี้ก็เวลาใกล้เที่ยงแล้วนะครับผม โซนนี้รู้สึกว่าไม่มีใครนะครับน่าจะมีแค่ผมนะที่เดินคนเดียวนะครับผม ไป เดี๋ยวผมจะขอหาที่นั่งพักดื่มน้ำก่อนนะผมตอนนี้เหนื่อยแล้วครับ นี่ละโงกอีกหนึ่งหมู่ครับ ดูก่อนนะ3 ดอกนะครับผม นี่สวยๆอยู่นะครับ นี่ครับผม ละโงกเหลืองนะครับ เห็ดที่เจอวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น เห็ดดอกสวยๆนะผม ก็ไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะ นี่ ผมจะขอวนกลับแล้วครับเพราะว่าตอนนี้คือไม่ค่อยเจอเห็ดแล้วนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนเนาะก็ เป็นไปได้นะครับอาจจะไปหาพรานหมีนะ <laughs> เพราะผมไม่ได้ไปหาพรานหมีหลายวันแล้วครับ ไป เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอเดินตัดลงเขาแล้วทีนี้เพราะว่าตอนนี้ผม <laughs> เหนื่อยนะผมเพราะว่าตอนนี้คือบ่ายโมงแล้วครับ ผมมาตั้งแต่ประมาณ9 โมงนะผม มีครับผม อันนี้แมลงทับนะครับ นี่เป็นแมลงสวยงามเนาะเห็นไหมฮะ ปีกเขาสวยนะ โอเค ปล่อยไปนะครับผม นี่เห็ดผึ้งครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ผมจะขอกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่าเหนื่อยครับผม วันนี้เนี่ยรู้สึกเหนื่อยกว่าเมื่อวานนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศมันไม่เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานเนี่ยฝนตกนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย มัน แดดออกนิดนึงเนาะแต่ว่ามันร้อนนะผมมันร้อนอบอ้าวนะร้อนแบบนี้ พวกเห็ดจะออกนะผม นี่ผมก็จะ เดินตัดป่าฝั่งนี้นะครับ ผลงานวันนี้นะครับ นี่ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับผม นี่ไม่เสียเที่ยวนะครับ โอเค แทบไม่มีแรงปิดคลิปนะครับวันนี้ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผมก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ